วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางทัศนี ผลชานิโก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดการสัมมนา สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังข่าวปลอม Fake News ภาคประชาชนแก่อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสม ในพื้นที่ภาคเหนือ ณ โรงแรมคุ้มภูคำ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์ โดยสำนักพัฒนาการประชาสัมพันธ์ ได้ดำเนินการจัดขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายใหม่ของกรมประชาสัมพันธ์ในการเฝ้าระวังข่าวปลอม และเข้าถึงประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมทั่วประเทศในการนี้ได้รับเกียรติจากนายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ร่วมในการสัมมนา ทั้งนี้กรมประชาสัมพันธ์เป็นหน่วยงานผลิตข่าวสารจากภาครัฐที่ถูกต้องไปสู่ประชาชน นอกจากจะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ผ่านสื่อของกรมประชาสัมพันธ์แล้ว ยังมีเครือข่ายอสม ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนที่จะเป็นผู้กระจายข่าวสารที่ถูกต้องและสร้างการรับรู้แก่คนในชุมชน โดยอสม นับเป็นเครือข่ายภาคประชาชนที่จะทำให้เกิดพลังมหาศาลในการคัดกรอง สกัดกั้นข่าวปลอมและหลอกลวง คงไว้แต่ข่าวจริง ข่าวที่น่าเชื่อถือได้ และหากสามารถสร้างความร่วมมือระหว่างกันอย่างเข้มแข็ง ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่าไหร่ ประโยชน์ก็จะตกอยู่กับสังคมและประเทศชาติมากขึ้นเท่านั้น